ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับแรม สิบสาม ค่ำเดือนสาม ปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม กันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา เราจะประกอบกิจการอะไรในวันนั้นก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะไม่มีความสำเร็จกับตัวของเราทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อีกต่างหากก็จะไม่มีกับตัวเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถาน เราก็ควรตรวจดูตามตำราที่โบราณได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวง ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ เรามาดูในด้านของการงานกันบ้าง ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีเรื่องเก่าๆเข้ามาให้ท่านสะสางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำนั้นยังค้างค้างหรือว่ายังคาอยู่จะทำให้ท่านหนักอกหนักใจเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านต้องใจเย็นๆไว้การทำงานของท่านนั้นก็จะมีความสำเร็จและจะมีความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดมือเงินจะมีเงินเงินจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆจะเป็นเงินที่เรียกว่าท่านได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ในเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ และเลิกที่เลิกงามยามดีท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านต้องระวังหลายอย่าง รวมถึงในเรื่องของการไว้ใจคนท่านอย่าไปไว้ใจใครถ้าหากว่าเรามีลูกน้องก็ให้ท่านคอยดูแลในเรื่องของการงานมิฉะนั้นจะทำให้ท่านนั้นผิดหวังได้ บางทีบางครั้งจะทำให้งานของท่านนั้นล่าช้า ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องต้องระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้การเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินท่านจะมีรายจ่ายมากกว่าทุกวันท่านทำอะไรก็ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองในวันนี้แต่ท่านก็ไม่ต้องตกใจท่านจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆการเงินการทองนั้นก็ถือว่ายังไม่บกพร่องในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้ก็จะดีจะมีความคิดเห็นที่ซื่อตรงหรือว่าตรงกันจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้สำหรับในเรื่องของการงานการงานวันนี้ จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากๆถ้าหากว่าท่านคิดจะลงทุนอะไร ในช่วงของวันนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จและจะมีความเจริญรุ่งเรือง ในเรื่องของการลงทุนการเงินการทองวันนี้ก็ถือว่าดีเงินนั้นจะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีในช่วงของวันนี้ จะไม่มีการแง่งอนหรือว่าไม่มีการพูดจา ให้เรานั้นต้องคิดในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างในช่วงของวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านทำอะไรก็อย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆเข้าไว้มิฉะนั้นจะมีเรื่องมีราวได้ถ้าหากว่าเราใจร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่วันนี้ต้องใจดีๆเข้าไว้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนแต่พอถึงตอนบ่ายๆตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้ให้ท่านดูเหตุการณ์และให้ท่านระมัดระวังการจ่ายในวันนี้ด้วยในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงของวันนี้จะมีการ แง่งอนหรือว่าจะมีการพูดจาอะไรทำให้เรานั้นต้องคิดมากเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้การงานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้จะดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานบางสิ่งบางอย่างต้องใช้ฝีมือและต้องใช้ความคิดเพราะฉะนั้นท่านต้องใจเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้อย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านให้คนอื่นเขายืมจะมีการสูญเปล่าหรือว่าจะไม่ได้คืนก็เป็นไปได้ในเรื่องของความรักความใคร่ท่านใดที่เกิดอยู่ใน วันพระฤหัสในวันนี้ก็ถือว่า จะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในช่วงของตอนเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันกับในเรื่องของการงานท่านอาจจะจู้จี้หรือว่าจะมีคนเข้ามาพูดจาให้ท่านได้ทะเลาะเบาะแว้งให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงดวงให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่าน ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายจะเหมาะยิ่งจะเหมาะอย่างยิ่งท่านจะขายดิบขายดีลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีรายรับสลับรายจ่ายท่านจะมีรายได้ปะปนกันในช่วงของวันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินจะไม่ขัดสนหยิบจับอะไรก็มีครบในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเราอายุน้อยกว่าเขาเขาอาจจะพูดจาให้เรานั้นต้องคิดมากหรือว่าต้องระแวงก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภกับตัวของท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆให้ท่านระวังไว้การทำงานวันนี้อาจจะมีการเสี่ยงหรืออาจจะได้รับบาดเจ็บหรือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงให้ท่านระวังไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในเรื่องของการเงินในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายจะเหมาะ กับการค้าขายท่านจะมีเงินหมุนเวียนและจะขายดิบขายดีด้วยในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีโชคจะมีโอกาสมีคนเข้ามาแอบมองท่านในช่วงของวันนี้ท่านสังเกตดูให้ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็ให้ท่านกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกในช่วงของวันต่อไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี